สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ One Punch Man Server Japan นะครับผม สำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วงกลางเดือนมกราคมปี 66 นะครับ มันจะมีกิจกรรมฟูบุกิที่แจกก่อนหน้านะ เพื่อนๆได้รับกันครบแล้วหรือเปล่าครับผม ของผมก็เล่นได้ฟูบุกินะ แต่ว่าเคลียร์กิจกรรมได้รับของรางวัลไม่หมดนะครับผม เล่นไม่ทัน <laughs> โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมที่กำลังเข้ามาใหม่แล้วนะครับผม สำหรับเดือนนี้ตัว return ก็จะเป็นตัวกระบองเหล็กใช่ไหมครับ หลังจากที่กระบองเหล็กแต่ผมดูก่อนนะ กระบองเหล็กเข้ามาวันที่ 13 ใช่ไหม โอเค กระบองเหล็กเข้ามาวันที่ 13 ตัวไอเทมเฉพาะกิจกรรมที่แจกเศษไอเทมเฉพาะก็จะเข้ามาในวันที่ 10 17 ก็คือ 4 วันนะ นับจาก ก็คือว่าเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งก็คือ นับจากตัวละครที่เข้ามาปุ๊บประมาณ 4 วันนะไม่น่าจะประมาณอ่ะก็คือ 4 วันเลยแหละ ภายหลังจากที่ตัวละครเข้ามา 4 วันปุ๊บก็จะมี quest หรือว่ากิจกรรมเข้ามานะสำหรับแจกเศษไอเทมเฉพาะนะครับผม สำหรับกิจกรรมตอนนี้ที่เข้ามาก็คือไอตัว Wanted ก็คือน่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการประกาศจับนะครับผม โอเคสำหรับกิจกรรมเนี่ย ก็จะจัดวันที่ 17 นะ ระยะเวลา 17 ถึงวันที่ 24 นะครับผม ก็คือมีระยะเวลาทั้งหมด 1 อาทิตย์นะ ก็จะมีแจกพวกเศษฮีโร่แล้วก็เศษไอเทมเฉพาะของตัวปลุกตื่นตัวกระบองเหล็ก SSR บวกนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในกิจกรรมเลยแล้วกันนะครับผม กิจกรรมก็จะอยู่ที่มุมขวาบนนะ ที่เขียนว่า Wanted นะครับ กิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมกดตรงนี้ก่อน อันนี้ผมก็แปลมาคร่าวๆแล้ว คือในงานของกิจกรรมตัวนี้ก็คือว่าเราจะต้องตามหาใบประกาศจับนะ ใบประกาศจับก็จะมีรูปร่างหน้าตาตรงนี้เลย เป็นแผ่นม้วนๆนะครับผมไอตอนนี้ที่ผมได้ 9 ใบนะ ก็สำหรับตัวใบประกาศจับเนี่ยเราจะได้หาได้มาจากการเคลียร์ด่านนะครับผม ด่านในเรื่อง ด่านปกติ ด่านยากนะครับผม ก็ เคลียร์1ครั้งได้1ครั้งนะ แล้วก็ตาบอสเหมือนกันก็เคลียร์1ครั้งได้1ครั้ง แล้วก็ในการลงพวกทาสุราชานะครับผม แล้วก็ฝึกทักษะนะ ก็จะได้ที่ใช้กระป๋องม่วงนะ ก็จะได้ครั้งละ3นะครับผม แล้วก็ถ้าฝึกฝนประจำวันนะ ก็จะได้ครั้งละ5นะ โอเค เดี๋ยว ผมจะพาไปให้ดูนะครับผม ก็คือเราต้องสะสมตัวใบพวกนี้ แล้วก็ไอตัวใบประกาศจับ แล้วก็มากดใช้นะครับผม อย่างตอนนี้ผม 9/5 ใช่ไหม ผมยังกดใช้ไม่ได้ แต่ผมจะต้องทำมาให้ครบ 15 ใบก่อน แล้วก็ ในการประกาศจับอ่ะ ไอตัวเหมือนตัวผู้ร้ายที่ออกมา มันก็จะมีรูป ตามใบประกาศจับตรงนี้เลยนะ ก็คือถ้าเราได้ตัวโซนิกหรือกาโร่อ่ะมันจะเป็นตัวเหมือนอารมณ์เหมือนตัวแรก็จะได้แต้มเยอะ โอเคครับผมแล้วก็ สำหรับกาโร่กับโซนิกอ่ะมันจะออกได้แค่วันละครั้งดังนั้น เราก็พยายาม เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันเล่นยังไงนะโอเคเดี๋ยวอย่างอื่นอ่ะผมต้องไปเก็บตัวให้ครบก่อน เดี๋ยวผมลองไปเคลียร์ ตรงไหนดี ท้าสู้ราชาแล้วกันนะครับผมไปกด auto ที่กดเคลียร์ในฝันร้ายก่อน ตัวนี้ กดไปครั้งเดียวพอ เปลืองกระป๋อง <laughs> อ๋อได้3นี่ยังไม่พอนี่6ใช่ไหมเมื่อกี้15กดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผม โอเคน่าจะได้15ใบแล้ว โอเค15ใบพอดีนะแล้วผมกดสุ่มนะปุ๊บ มันก็จะสแกนนะหาผู้ร้ายนะครับผม โอเคเจอแล้ว1ตัว โอ้เป็นตัวแรด้วยสงสัยมันเป็นเหมือนตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอตัว demo ให้ดูนะครับผมเป็นตัวแรก โอเคคราวนี้ผมก็จะลองตีโซนิกนะครับผมก็คือถ้าชนะโซนิกปุ๊บอ่ะก็จะได้นี่ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ตัว5แต้มนะได้แต้มตรงเนี้ยที่มันเขียนว่า5แล้วก็จะได้ไอตัวแผ่นเอาไปสุ่มไอพวกเศษอุปกรณ์ด้วยนะครับผมอันนี้น่าจะไปสุ่มเศษไอเทมเฉพาะนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจัดทีมก่อนนะ โอเคทีมผมก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเอาวัคซีนแมนเข้าไประเบิดดีกว่าจะได้ผ่านเร็วๆ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากนะเอ้าเป็นตัวเดียวไม่มีลูกน้องเหรอ อันนี้เป็นโจรฉายเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมมันน่าจะไม่มีอะไรยาก ผม skip ไปเลยแล้วกัน โอเคเราก็จะได้ item ตามที่มันบอกนะ แล้วก็เราจะได้5แต้มนะครับผมที่เมื่อกี้มันโชว์มานะ คราวนี้แต้มเนี่ยเราก็จะมาแลกตัวนี้นะครับผม เราก็ต้องสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะคือสะสม20แต้มก็จะได้เป็นตัวการ์ดสุ่มตัวสุ่มการ์ดอัพดาวนะ50แต้มก็ตัวแดง100แต้มก็แผ่นทักษะนะ150แต้มก็จะเป็นเศษไอเทมเฉพาะของกระบองเหล็ก5เศษ200แต้มก็จะเป็น ฐานแพลทินัมระดับ1นะ แล้วก็280แต้มก็จะได้เศษไอเทมเฉพาะ เพิ่ม 5เศษเป็น10เศษนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็รอตอนนี้ผมมีอยู่10เศษแล้วเดี๋ยวรอเก็บจากกิจกรรมนี้ก็จะได้ทั้งหมด อีก20เศษก็จะได้เอาไปแลกนะครับผม แลกไอเทมเฉพาะนะ ของไอตัวกระบองเหล็กตรงนี้ เพื่อนๆอย่าแลกผิดนะอันนี้กระบองเหล็กร่างแรกนะ <laughs> อันนี้กระบองเหล็กร่าง2นะจะเป็นเสื้อนะครับ <laughs> อย่ากดพลาดนะ ผมไม่รู้จะมีคนกดพลาดหรือเปล่าอันนี้ผมเตรียมไว้ก่อน <laughs> อาจจะมีคนกดพลาดบ้างก็ได้ โอเคก็ สำหรับกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผมวิธีเล่นก็ไม่ยุ่งยากนะง่าย ง่ายเลยแหละ แล้วก็มีนิดนึง ของผมเนี่ยตอนนี้ สุ่มกระบองเหล็กนะตอนนี้สุ่มไปกี่รอบแล้วเนี่ย สุ่มตอน return นะครับผมสุ่มไปทั้งหมด7 step แล้วนะครับผมได้กระบองเหล็กมา1ตัวนะแต่พอดีว่า ผมต้องการอีก2ตัวเพราะว่าผมอยากจะปลุกตื่นตัวกระบองเหล็กนะเป็น passive 2นะครับผม ตอนนี้ก็คือได้มาตัวซ้ำแค่ตัวเดียวแต่ว่าไอ้ก่อนหน้านี้รู้สึกผมจะโดนการันตีไปนะไอ้ตอนที่มันมาตอนแรกๆอะ <laughs> คราวนี้ก็เลยมาได้อีกได้แค่ตัวเดียวคราวนี้ผมต้องการอีกตัวเดียวแต่ตอนนี้ยังไม่อยากเติมเดี๋ยวรอตัวดำฟรีมาก่อนนะครับผม ส่วนหินวิวัฒนาการก็มีครบแล้วนะครับผม แล้วก็เศษม่วง เตรียมแล้ว121เศษนะครับผมรออัพขึ้น5ดาวนะ แล้วก็ตัว ตาฮีโร่นี่เดี๋ยวค่อยอัพรอได้ไอเทมเฉพาะก่อนนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดก็ ที่ มีกระบองเหล็ก5ดาวเนี่ยเอามาอวดๆกันได้นะครับผม5ดาว5ดาวม่วงเนี่ยคือผมมองว่า มันน่าจะเป็นตัวแบกได้ดีนะครับผมว่าจะมาแบกแทนไอ้ตัวทัตสึมากิผมแล้วแหละเพราะว่าน้องทัศน์เนี่ยเจอกระบองปั่นหน้าแหกหมด ทัศน์ผมนะแต่ทัศน์คนอื่นเนี่ยโดนกระบองผมปั่นไม่แหก <laughs> สำหรับด้วงผมก็น่าจะยังไม่ค่อยได้อัพนะเพราะว่ามันมี passive ในการสะท้อนกับไล่โจมตีใช่ป่ะแต่ผมยังอัดได้ไม่สุดอะ ยังไม่ค่อยมีเวลาอัพพลังมันนะครับผม ก็เลยว่าเดี๋ยว มาเล่นไอ้ตัวกระบองเหล็กก่อนละกัน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆท่านใดมีคำถามข้อสงสัยก็อาจจะโพสต์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ